กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft ในโหมด Survival หรือว่าโหมดเอาชีวิตรอดกันนั่นเอง เราก็เป็น single player ด้วยดิ ก็คือแบบเราเล่นคนเดียวเลย Minecraft เนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำอะไรใน Minecraft บ้างไปเลย มาทุกคนอันดับแรกเราก็จะไปตัดไม้กันก่อน เพราะว่าไม้เป็นส่วนสำคัญที่สุดใน Minecraft เลยทุกคน เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีอย่างอื่นทำแล้วเฮ้ยมันกระตุกด้วยนะ แรงเกินเล่น Minecraft แล้วกระตุกเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีไม้เยอะก็ยิ่งดีเหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไม้กันไปก่อน เดี๋ยวจะได้ craft โต๊ะ craft เนาะ แล้วก็จะได้ทำการ craft อย่างอื่นต่อ รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีไม้ birch ด้วยเดี๋ยวนี่ไง เดี๋ยวเราไปตัดไม้ birch กันต่อ ดูดิทุกคนแบบยังไม่โหลดเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ birch กัน ก็คือเราอะใส่ mod ตัวเตี้ยมาทุกคนมันก็เลยไม่เห็นแขนด้วยแหละ ก็เลยแบบว่าดูแบบเล่นยากแต่ว่ามันน่ารักนะ ก็แบบ น่ารัก มันน่ารัก <laughs> เพราะว่าโหมดมันเป็น mod แบบตัวเตี้ย ใช่ โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ birch ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตัดไม้โอ๊กต่อ ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึง อึ๊บ อีก เอายังเหลืออยู่เหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้โอ๊กต่อดีกว่าทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราตัดต้นนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะได้ทำการ craft โต๊ะ craft เนาะ โอเค เราจะได้เอาไม้โอ๊กไปแปรรูปแล้วก็ craft เป็นโต๊ะ craft เอาไว้ craft ของอย่างอื่นต่อ โอเค งั้นเดี๋ยวขอเรา craft ของแป๊บหนึ่ง นี่แล้วก็ทำการ craft โต๊ะ craft แล้วก็ craft stick มาด้วย โอเค แล้วก็วางขอทุบก่อน โอเค วางแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ craft ขวานกับอย่างอื่นมาที่แบบมันมีประโยชน์อะเนาะ ใช้แบบเอาตัวรอดได้ ในโลกที่แสนจะโหดร้ายเช่นนี้ มันน่าเศร้า โอเค เดี๋ยวเราทุบอันนี้ก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเราตัดไม้กันดีกว่า โอ๊ยแหลกอีกแล้ว ทุกคน <laughs> มันแหลกอะ ขนาดไม่ได้ใส่ shader อะไรเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะทำการตัดไปเรื่อยๆ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องการไม้เยอะมากๆเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ก็ skip ไปเลยดีกว่าเนาะ เราจะได้แบบไม่เสียเวลาด้วย โอเค ไปเลย โอเค เราก็มาตัดต้นใหญ่กันดีกว่า โอ้ย อะไรอะโอ้ย แมงมุม โอ้ย ตีไม่โดน ไอแมงมุม ไอบ้า ไอบ้า <laughs> โอ้ย ตกใจหมดเลย นี่ไม่เป็น creeper เป็น creeper จะบ้ากว่านี้อีก โอเค เราเจอแกะ เดี๋ยวเราจะเก็บแกะ เอ้ย เราจะฆ่าแกะ เราจะได้เอาไปทำเตียง เราจะได้นอนคืนนี้กัน โอเค โอ้ย จะบ้า ตัดต้นไม้ต่อกันดีกว่าทุกคน โอเคตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นต่อกันดีกว่า เอ้ยข้างหน้าเหมือนจะเป็นไม่ใช่ jungle สิ อะไรอ่ะ เอ้ยตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ เหมือนเห็นอะไรตัวอะไรอ่ะอ๋ออุ้ยแพนด้า น้องน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ แบบตาหวานมากดูดิปุ๊กปิ๊กมาก น่ารักอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราตีตังโมกันก่อนเพราะว่าเอาไปเป็นอาหารก่อนตอนนี้แบบไม่มีอะไรจะกินแล้ว ไม่มีอันจะกินสุดๆ โอเคเฮ้ยทุกคนเห็นเหมือนที่เราเห็นไหม ดูดิ เฮ้ย น่ารักมาก ไปดูดิ ไปดู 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 ไปดูก่อน โอ้ย ลูกแพนด้าตัวปิ๊ดเดียวเองอ่ะ โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ แบบถ้าเกมมันสามารถเลี้ยงแพนด้านะนี่เลี้ยงไปแล้วนะ ดูดิ โคตรจะน่ารัก ตัวก็เตี้ย เอ้ย เหมือนจะมืดแล้วทุกคน เฮ้ย เอาไง เตียงยังไม่มีเลยจะขุดหลุมอยู่ดีไหมเนี่ย เฮ้ย เอาไงดีอ่ะ แกะก็ไม่มีอ่ะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ยตัวนั้นก็ไม่ใช่แกะนี่หว่าอันนั้นมันหมีแพนด้า เฮ้ย หาแกะก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาเนี่ยมันหมีแพนด้าเนี่ย เฮ้ย มันจะมืดแล้ว ไม่เอา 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 ไม่อยากสู้กับอะไรทั้งนั้น อ้าว หุย ดวงดีเกิน มันก็แบบดวงดีเกิน เฮ้ย เออ ตี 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 ขอตีหน่อย ขอตีหน่อย ขอคาบของด้วย ขอคาบของก่อน เออ โอเค เดี๋ยวเราทำการคราฟเตียงแล้วก็นอนกันก่อน เพราะว่าเราไม่อยากไปสู้กับ monster ด้วย มันแบบอันตราย โอเค นอนกันเลยดีกว่า สวัสดีเช้าวันใหม่อันสดใสของเรา โอเค เดี๋ยวเราทุบของก่อน เราจะบอกว่าเมื่อกี้เราเจอต้นไม้ต้นนี้ ซึ่งแบบดูดิเนี่ย ต้นไม้ต้นเนี้ยแบบถ้าขุดลงไปอ่ะ มันจะเป็นแบบ เป็นเหมืองแบบ เหมืองหลอดไฟ เขาไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเป็นถ้ำอ่ะ เป็นแบบ เป็นป่าที่อยู่ในถ้ำ ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ ไว้แบบเรามีโอกาสเดี๋ยวจะพาลงไป อ๋อ เอ้ย นกแก้วเหรอ เฮ้ย อยากได้อ่ะ เดี๋ยวโอเคได้ จังหวะนี้แหละ ขอเลย ขุด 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 ไม่ใช่ขุด ขอตีหญ้าหน่อย ขอเมล็ดหน่อย ขอซีดหน่อยได้ไหม ขอเมล็ด เออ นี่ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ มาตีมาให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเราไปจับนกแก้วกันดีกว่าทุกคน เราจะบอกว่านกแก้วอ่ะมันสามารถขึ้นอยู่บนไหล่เราได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปหานกแก้วกัน หายไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า เจอแต่ชีต้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหานกแก้วตัวใหม่ก็ได้ สีแดงไม่ง้อเรา อ๋อ มีสีอื่นไหมหรือว่าไม่มีแล้ว เอ๊ะ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย หรือไม่มีแล้วจริงๆ เอ้า คือหายไปเลย งงอ่ะ แล้วหายไปไหน ตั้ง เอ้า เฮ้ย ตรงนั้นมีถ่านด้วยทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาถ่านกันดีกว่า ไป ไม่มีข้าวเลย งั้นกินแตงโมแทนไปก่อนแล้วกัน <laughs> กินแตงโมแทนไปก่อน เพราะว่าตอนนี้แบบว่า เอ้ย นกแก้ว นั่นไงนกแก้ว โอ้ย รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะคุณนกแก้ว เราจะไปเทรดนกแก้ว เอ้ย เราจะไปเห็นนกแก้วกันดีกว่ามา เรามากินกันดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่กินนกแก้วนะ <laughs> เรามาให้นกแก้วกินเมล็ดกันดีกว่า ทีเดียวเลยไหม โอ้ย ทีเดียวเลย สุดๆอ่ะ โอเค เราให้เขาขึ้นมาอยู่บนไหล่เรา มันเหมือนเกาะอยู่บนหัวเลยอะ น่ากลัวเนี่ย ป้าไปขุดเอ้ยจะลวกเปล่าไปขุดถ่านกันดีกว่าทุกคนข้างบนนั้นเหมือนจะเป็นภูเขาหิมะเอ้ยเป็นไม้สนด้วยอ่ะ ก็อยากได้อยู่หรอก น้องวัวประสบอุบัติเหตุ เฮ้ยใครทำอะไรไม่มีหรอกจริงๆเราก็โหดเอ้ยเราก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น โอเคเนี่ยเราเจอถ่านแล้วเดี๋ยวเราจะได้ขุดถ่านขุดหินแล้วก็เปลี่ยนแปลงยุคประวัติศาสตร์กันดีกว่าเราจะไปสู่ยุคหินกันแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเราขุดหินไปให้เยอะๆเราจะได้เอาไปทำแบบพวกเตาเผาอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราขุดกันไปยาวๆเลยดีกว่า เอ้ยตรงนั้นก็เหมือนจะมีโอเคเดี๋ยวเราไปเอาตรงนั้นด้วยดีกว่า มาเลยมาเลยโอ้ยขอขุดหน่อยสิขอขุดหน่อยสิ มามามา ขอขุดหน่อยขอขุดหน่อย โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะแบบกอสคริปต์ไปอีกแล้วเหมือนกันเพราะว่าช่วงเวลาต่อไปเนี่ยเราขุดแร่แบบนานมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะได้แบบไม่เบื่อกันเนาะเราจะได้กอไปเลยโอเคไปเลย โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนกันดีกว่าว่าข้างบนจะมีอะไรแบบว่าน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้างบนกันดีกว่า เหมือนข้างบนนั้นมันจะมีถ้ำปะใช่ไหม น่าใช่เฮ้ยมีดอกไม้ตรงนี้ด้วยขอเก็บดอกไม้หน่อยลิลลี่หุบเขา โอเคเก็บมาเลยนี่ เก็บมา โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าว่าฝั่งนู้นมันมีอะไรแบบน่าสนใจบ้างเพราะว่าตอนนี้เรากำลังแบบหาทำเลสร้างบ้านกันอยู่เพราะว่าแบบเราอยากได้ทำเลแบบดีๆแบบว่างๆโล่งๆไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยมันจะได้แบบว่าขยายพื้นที่ในอนาคตได้แบบว่าดีมากกว่าแบบเราอยู่แบบพื้นที่แบบภูเขาอะทุกคนแต่ถ้าในอนาคตแบบเราอยากสร้างบ้านแบบหุบเขาอะไรเงี้ยเราก็ค่อยมาทำก็ได้ไอ้ไก่ขอตีหน่อยได้ไหม ขอตีน้องไก่หน่อยขอตีหน่อยเอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนตีนี่แหละเฮ้ยถ้ำหรือเราเข้าถ้ำนี้ทุกคน มันค่อนข้างจะน่ากลัวไปหน่อยนะ <laughs> โอ้ยมันค่อนข้างจะน่ากลัวไปหน่อยโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่าเราอย่าไปสนใจอะไรพวกนี้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรากอไปเลยดีกว่า ทุกคนดูนี่ น้องตัวนิ่มที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ใน patch ล่าสุดทุกคนดูนี่น้อง น้องสามารถเอาไปทำเป็นแบบว่าเกาะของน้องหมาได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองตีน้องกัน ดูสิว่าเอ้ยน้องขดไปแล้ว ถ้าเราสมมติว่าถ้าเราตีน้องให้ตายเนี่ยมันจะแบบว่า drop ปะ หรือว่ามันต้องใช้อะไรตีอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้อ่านมาด้วยอ่ะ <laughs> ไหนลองไหนลอง ขอลองสิ เอ้า ขอโทษ ไม่ drop อะไรเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดินทางตามหาที่อยู่กันดีกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนนั้นกันเลยดีกว่า ไปเลย ทุกคนดูสิเราเจออะไร เราเจอแบบที่โล่งแบบโล่งมาก ดูดิทุกคน และเราจะบอกว่าถ้าเราเจอที่โล่งอย่างนี้ก็จะแปลว่าเราอาจจะเจอหมู่บ้านก็ได้ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราลองเดินหาแบบรอบๆดูดีกว่าว่าแบบเราจะเจอหมู่บ้านหรือเปล่า โอ้โห ลึกมาก อย่างกับเหวอ่ะ โอ้โห กว้างด้วย ไปดีกว่าเนี่ยคิดว่าต้องมีหมู่บ้านสักแบบหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแหละ เพราะว่ามันโล่งแบบโล่งมากอ่ะ แล้วแบบหมู่บ้านอ่ะมันจะเกิดในไบโอมแบบนี้แหละ มันจะเกิดในไบโอมที่แบบโล่งๆ เราก็จะไปขโมยของกัน <laughs> มันคือหน้าที่อยู่แล้วป่ะ การขโมยของอ่ะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้านกันดีกว่าไปเลย ทุกคนดูสิเราเจออะไร เราเจอหมู่บ้านจริงๆแล้วทุกคน โอเค นี่ละนี่ละได้เวลาขโมยของกันแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก เอ้ย โอ้ยเกือบร่วงเกือบร่วง โอเค เดี๋ยวเราจะไปขโมยพืชผล เกษตรกรกันก่อนอันดับแรก โอเคหุยมี iron golem ด้วยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการไปขโมยแครอทนั่นลุงออกมาเชียนะ ขอหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหม ขอเลย ขอเลย ขอ <laughs> เอาหมด เอาหมด ไม่เน้นให้ ไม่เน้นให้ เอาหมด อะไรลุง โอเค ปลูกคืนให้ก็ได้ เออ ปลูกไม่โดน โอเค ปลูกคืนให้ก็ได้ อ่ะ พอใจยังลุง ปลูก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  โอเค เอ้ย เหลือเอาบีทรูทไปด้วยดิ เออ ไม่ เอ้ยโอ้ยขอโทษลุงขอโทษ เฮ้ย iron golem จะมาปะมันจะมาตีเราปะ เอ้ยลุงขอโทษ เอาคืนไปก็ได้อะลุงหนูขอโทษอะเอาของลุงคืนไป เอาคืนไปให้หมดเลย โอเค ขอบคุณนะลุง เฮ้ยเฮ้ยมันมา มันมาจริง มันมาจริง iron golem หยุด อย่าอย่าอย่าขอหนีก่อน ขอหนีก่อน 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 อย่าอย่าทำร้ายกัน อย่าทำร้ายกัน อย่าทำร้ายกัน ไปยัง ไปยัง มันไปหรือยัง มันไปหรือยัง เออ เหมือนจะไปแล้ว หรือเปล่า ไปแล้วแหละคิดมากป่ะ <laughs> คิดมากอ่ะทุกคนอย่าคิดมากเราอาจจะแบบ ไม่ได้ตั้งตัวเกินไปอะไรเงี้ยแล้วเราจะบอกว่าเราอ่ะไปใส่มอดแมวด้วยทุกคนแมวมันแบบว่าตัวกลมๆอ่ะอ้วนๆเป็นแบบแมวอ้วนอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนี่เห็นปะแมวแบบอ้วนกลมดุกดิกมากนี่นะเป็นแมวดำอ้วนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูในบ้านนี้กันดีกว่าเนี่ยว่าแบบบ้านนี้มันจะมีอะไรให้เรา จนบ้างเราจะไปจนกันดีกว่า ขอปล้นหน่อยหู หู แค่ไม่ต้องลงเหมืองก็ได้เพชร งงแล้วได้ของดีทั้งนั้นเลยด้วยทุกคน หูโคตรดวงดีอ่ะ บ้าบอเกิน หูยของดีมากหมู่บ้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแถวแถวหมู่บ้านนี่โอ้ยนี่ไงน้องแมว น่ารักมากเลยสักวันฉันจะต้องมาจับแกไปบ้านฉันให้ได้ไอ้แมวอ้วน บอกเลยว่า อุ้ยม้าสีขาว เอ้ยบ้านหลังนั้นมันจะมีของอยู่จำได้บ้านนี้มีไหมไม่มีแต่บ้านนี้มีทุกคนจำได้เราจำได้ มาขอต้นหน่อยเอ้ยนี่ไงอันเนี้ย ใช้นี้ขุดโอ้ยช้าเปลี่ยนเอานี้มาขุดแทน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอยู่หาที่สร้างบ้านกันดีกว่าไปเลยโอเคขอคุณบล็อกหน่อยสิจะเอาไปแปะรูตรงนั้นโอเคขอบคุณต้าโอเคตรงเราจะบอกว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่สร้างบ้านของเรานั่นเองเพราะว่าแบบโล่งมากๆแล้วก็แบบอยู่ใกล้หมู่บ้านไม่ไกลมากโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาปักหลักกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเอาของมาวางให้หมดแล้วก็เราจะทำการคราฟกล่องมาเพื่อแบบว่าเก็บของของเราเพราะว่าตอนนี้มันเยอะมากๆแล้วมาวางแล้วก็เดี๋ยวเราคราฟเป็นกล่องเก็บของมาสักประมาณ4กล่องแล้วกัน ต้องใช้ไม้เพิ่มขอไม้เพิ่มหน่อยครับ แล้วก็เอากล่องมาอีก2กล่อง เอ้ยต้องใช้อีก3กล่องสิขาดอีก1กล่องอ่ะงั้นเดี๋ยวเราคาไม้แปรรูปเพิ่ม โอเคตอนนี้ก็ได้ครบแล้วมาแล้วเราเดี๋ยวเราวางกล่องตรงนี้เอ้ยใกล้มืดแล้วด้วยฝั่งไหนดีฝั่งนี้เอาฝั่งนี้แล้วกันอะแล้วก็กดชิปแล้วก็ปึ๊บปึ๊บโอเคเก็บของกันเลยเก็บเพชรชอไอ อันแรกเราก็จะเก็บเป็นพวกแบบแร่เก็บไปเลยแล้วก็เก็บเป็นแบบพวกของแบบมีประโยชน์อะไรเงี้ยเราก็จะเก็บไว้อันแรก อันนี้ก็เก็บไปแล้วก็นี้เก็บไปเอ้ยอันนั้นเอากลับเอาก่อนเอากลับมาเรียงไว้โอเค โอเคแล้วก็เดี๋ยวอันบนเราจะเก็บเป็นพวกแบบอาหารแต่ว่าขอนอนก่อนแล้วกันนะเพราะว่าแบบมันไอ้นี่ละมันจะแบบมืดละ เอ้ยดูดิบ้านเราแบบข้างหลังบ้านเป็นพระอาทิตย์ตกแล้วหน้าบ้านเป็นพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะมันฉ่ำแค่ไหนอ่ะทุกคนโอเคขอนอนก่อน coffee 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 โอเคสวัสดีเช้าวันใหม่ ขอเก็บของหน่อยครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเผาอาหารดีกว่าเพราะว่าแบบเราจะไม่มีอะไรกินถ้าเราแบบไม่ยอมทำอะนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเก็บของที่เหลือกันก่อนนี่เก็บให้หมดเก็บให้หมด อะไรที่แบบเราได้มาจากหมู่บ้านเขาเราก็เก็บเข้าไปก่อนโอเค เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับการเล่น Minecraft ของเราในวันนี้ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ไว้รอติดตามชม EP 2 ล่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย